เนาะส้ม ส้มเนื้อห่อจักบาทนี่พวงนี่จักบาท
ห่อละ10 บาท
ห่อละ10
เออ
เขาก็น่าสิ เอาหดหยวกมันพุ่นมาใส่เนาะเอา ต้นมันพุ่น
เป็นหยังคือว่าซั่น
มันมีแต่ใบ
ใบอยู่ไสห่อ
บ่เอาก้านมา
มันต้องหลายตัวห่อใหญ่ปะเนี่ย
เบิ่งในตินี่ แกะออกเบิ่งว่านี่
มันเป็นเจ้าห่อใหม่ปะ
แกะเบิ่ง
ก็เกินโพด มันจะแกล้งข่อยเด้ มันก็ห่อบักใหญ่น่ะ เอาลุ้นนำกันแล้ว เนี่ยจะแกะห่อใหม่มั้ย มันไหนจะซ้ำใด
มักยักซื้อเห็นบ่ เขาจังให้ห่อน้อยนี่
แม่น มาหลายสั้นใช่ปะ
มันก็เบิ่งเอา
อุ้ย
คำเดียวแค่นั้น
ทำนี่อีหลีเดี๋ยวมันมีอีกเจ็บบ้างแล้ว อย่าบอกนะมีอีก
มันก็มีตัวนั้นน่ะ พุ่นน่ะจักอีกจักสั้นน่ะเจ้าว่านั่น
โอ้ ตายละ อันเหลือซ้ำนี่ปะเนี่ย ตายหัวบักใหญ่แบบขี้โกงกันปะ
จักใบบักยมจักอีหยังแหน่
ปากีสถาน
นี่หมกหนูของแซ่บ สมผัก ต้มส้มไก่
น้ำลายฮะ นะ
เฮ้ย ก็บ่ปากดอกคำเดียวนี่เนาะ
โอ้ย มันก็ได้
ดอกฟ้าสมเลย
ได้หลายว่ามันเป็นน้ำยักษ์ไปซื้อ
ปากีสถานนี่ คำเดียวก็เบิดแล้วนั่นน่ะ
นี่
เบิ่งใบตองกินสิบ
อ๋อ ใบตองบักอะไร
นี่
เฮ็ดห่อน้อยก็
นั่นคุณได้คุ้งยุ่งนะ
ห่อน้อยก็เฮ็ดมาเลยนะ น้อยจังซี่น้อยมาโลด
บ่ต้องมาตั๋วกันนะ
ข้อยพอใจซื้อข้อยก็ซื้อคือเก่า เฮ็ดใหญ่ๆ หยัง
อันนี้ทางนี้
มันคันแกะ
เปลืองใบตองซื่อๆ เนาะ ใบตองก็แพง
ลูก เอาช้อนมาซดต้มไก่เนี่ยนะ นี่คือข้าวเช้า
เราแล้วข้าวสวย
เราไม่ได้ทำบุญแล้ว เราไปร้องเพลง
ครับ สมผักกับ พริกหน่วยจักบาทก่อนนะ สมผักนี่คือของมัก แพงเนาะ แพงคักแพงแน่ น้อยๆนี่
เว้ยยกใจหมด
บาดเมียกูนี่ ผู้บักไง
มีหยังไง
คือถือแท้
ได้ซื้ออยู่บ่ คนใด นะ เอามันถึกซื้อได้เจ้า
คนใดมันก็ถือหมดนั่นแหละ
คนใดบ่แม่นสิ่งของเด้ มันเป็ดมันไก่เด้ ซื้อหมดบ่เป็นเด้เนี่ย
อันนี้แพง น้อยๆเมียผู้ใหญ่ถือ
ถึกแต่ว่าเจ้าจ่ายเจ้างวดเจ้าสิหมด หือ ผ่อนหลายปีเด้
ถือกันว่ามันราคา
ไม่หยังซั่นน่ะ
คือบ่มีมือผิดมีแต่ถือ
โอ้ยน่ะ ฟ้องกันเด้อฟ้องกันเด้อ เฮ็ดหยัง
ดึงสมผักจนไม่ยำไม่
<laughs>
อันหนึงลึดลงมาฮอดพี่แล้ว อีกส่วนหนึ่งค่าแขวว่องอยู่นี่ ต้องดึงไหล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 ขึ้นมาหน่อยยำกลืนลงไป
เนี่ย บักหนู
ยำจูบแล้วมือ สมผักติดขึ้นมานำอยู่
แผล ที่ว่าไม่แผลบ่ได้จูบจักเทื่อจูบกับแผล เอาดีๆจะกินบ่หมกหนู เอ้ยเคยจูบจักเทื่อเด้อ หลงคนแล้ว
บ่ลง
อย่าเด้อ
บ่เว้าซื่อ
อย่าผิดซื่อเด้อ
แม่นบ่ยัก
บ่ปากนั่น
มึงอยากถือกนำบ่
ไปกินข้าว
สิเว้าให้ฟัง เมียนี่ถือกตลอด บ่มีแนวผิด ถือกตลอด หากบ่มีสารเมียนี่เนาะ ถือก
ดีแล้วขอถึกนะ
ส่งงวดก็ส่งหมดบ่เป็น งวดตลอดชีวิต
อยากหมดเป็นบ่
ส่งตลอดชีวิต
อะอยากหมดเป็นบ่
น้อยรถบ่
งวดเมีย มึงเคยบ่มึงเคยผ่อนบ่
บ่แล้ว
อยากผ่อนบ่อยาก ฮะ อยากผ่อนบ่
ปล่อยให้ยึดก็บ่ยึดซ้ำเด้
เขาเปลืองเขาเขาบ่อยู่แล้วเนาะ
ค้างงวด ค้างโดนก็บ่ได้ จี้ให้ก็ไฟแนนซ์ มาสิปล่อยให้ยึด ก็บ่ยึด
เขาเปลืองเขาเขาบ่อยู่แล้ว เอาไว้ซ้ำนี่แหละแม่ก็หิวข้าวแล้ว
บ่ต้องทำนี่
ว่าหิวข้าวก็เป็นเด้
จม
กินข้าวเยอะจมนี่เล่าขวัญ จำพาข้าว ผู้เฒ่าเพิ่นว่า